ม้วนฉันอะ ดิฉันในนามของสตรีอำเภอชำนิเนาะค่ะ เอ่อ ก็มีการรักในการเอ่อเป็นหัวใจสีเขียวเหมือนกับหัวหน้าเลยค่ะ <laughs> เป็นคนที่ชอบปลูกชอบปลูกพวกไม้ดอกไม้ประดับหรือสมุนไพรอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คืออยู่บ้านยามว่างอย่างน้อยๆเราไม่มีไม่มีเงินเดือนกินแต่เราก็สามารถ สามารถสร้างรายได้ให้ถึงจะไม่มากก็น้อยค่ะ ก็คือเราก็จะมีการขยายพันธุ์บอนผ่าหัวบอนแล้วก็
อืม
แพ็คส่งค่ะให้ลูกค้าลูกค้าก็จะมีหลากหลายค่ะตั้งแต่รากหญ้าจากที่เรามีขายตั้งแต่หลักสิบหลักร้อยแล้วก็หลักพันหลักหมื่นแล้วก็มีคือเราเราขายที่ได้หลายระดับ คือเราไม่ต้องเน้นใช่ค่ะส่วนใหญ่ขายออนไลน์แพ็คใส่ตะกร้าใช่ไหมจะเป็นตะกร้าสองชั้นแพ็คถ้าส่งไกลๆก็จะไกลสุดก็มีอยู่ที่ยะลา
ส่วนใหญ่ขายออนไลน์เหรอคะ
ยะลานี่แลกเปลี่ยนกันค่ะแล้วก็ส่งไปทางนครสวรรค์
อืม
ทางชัยภูมิทางมุกดาหารก็ส่งคือลูกค้าเขาแต่ถ้าลูกค้าประจำที่มา นี่ก็กำลังมามีลูกค้ามา
ลูกค้ามาชม
ทุกวัน ค่ะ
อืม
คืออย่างอะลูกค้าที่แม่ค้าประจำแล้วก็จะเป็นแม่ค้าอยู่ที่หนองกี่ค่ะ อยู่ที่หนองกี่
เขาเอาไปขายอีกทีไหมคะ
ใช่ค่ะเขามารับไปขายอีกอีกอีกทอดหนึ่งคือเรามารับหน้าสวนเนี่ยเราจะอยู่ที่ต้นละร้อยกว่าบาท ถ้าซื้อเยอะขึ้นนะคะ
อืม
อย่างกับเรามีในกลุ่มอย่างกับพี่สารวัตรเนาะพี่สารวัตรเหลี่ยมก็ทำเหมือนกันแบบนี้เลยค่ะถ้าของเราขาดเหลือก็ของพี่ก็มาช่วยกันเลยของป้าบ้านข้างๆเราจะเป็นกลุ่มวิสาหกิจด้วย วิสาหกิจของเรามันจะเจอวิกฤตตอนช่วง เมื่อก่อนเราทำสมุนไพรเนาะแปรรูปสมุนไพรที่พอเจอวิกฤตเราขายสมุนไพรไม่ได้เราก็ตามกระแส เพราะบางทีเรามีบอนอยู่แล้วแถวบ้านเรามีบอนบอนโบราณอย่างกับเจ้าคุณไกเซอร์เจ้าคุณเดนมาร์กเนี่ยค่ะ
เมื่อก่อนเราก็เห็นเขาปลูกทิ้งกันเนาะเราก็ไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่
ใช่พอทีนี้มันมีตัวดังๆอยู่ก็คือเนี่ยค่ะเสน่ห์จันทร์ขาวตัวนี้เขาจะหอมมากแล้วก็เออมีอยู่แล้วตัวนี้ขายขายได้เงินมาหลายหมื่นอยู่
อืม
คือคือตัวนี้เราสามารถแยก ขยายได้ส่งไปให้เกษตรจังหวัดหลายหลายหลายเจ้า
อืม อืม
พวกน้องน้ำหวานพวกอะไรเนี่ยค่ะคือเขาเขาเขาจะเอาไปขายต่ออย่างเราขายเราซื้อที่สวนเราขายแค่ต้นละสี่ร้อยห้าร้อยแต่เขาไปขายต้นละสองสามพันเนี่ย
โอ้มันแพงขนาดนั้นเลยเหรอ
คือใช่ค่ะมันหอมพวกนี้หัวเขาจะหอมมากมันเอกลักษณ์ของเขา
อืม
ไม่รู้จะทำอะไร
สวัสดีจ้า โอ้ยไข่เธอเยอะมากเลยนะ อันนี้คือ
อันนี้จะไอ
ครุฑครุฑ
ไอครุฑศรีลังกาค่ะ
ครุฑศรีลังกาใช้เป็นถ้วยได้
ครุฑถ้วยใช่ค่ะครุฑถ้วย
อืม
ตัวนี้จะเป็นถ้วยถ้วย จะมีสองค่ะต้นนู้นฝั่งนู้นใหญ่ฝั่งนี้ต้นเล็กเลย
มี มันมีลูกเล็ก
ค่ะ
ๆแล้วทำไมถึงรากสามสิบมันมีสามสิบราก
ถ้าถ้าไอไอใช่ค่ะมันจะเยอะมากแต่ตัวนี้ต้นเล็กมันตัวนี้เพาะด้วยเมล็ดก็เลยมันจะประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้ประมาณสองเดือน
แล้วเขาใช้ยังไงคะกินอ่ะ
แต่ถ้าปลูก ถ้ากินก็จะกินสดๆได้มันจะออกหวานๆเฟื่อนๆหวานๆค่ะ
อืม อ๋อเหมือนเหมือนหัว
ใช่ค่ะ
มันแก้วอะไรงั้นเปล่า
ใช่ค่ะใช่มันจะเหมือนไอ
ดอกสีอะไรอะคะ
ดอกสีขาวที่ขายตอนที่เราขายไว้อยู่ แต่ไปอยู่ประมาณสองพันห้าสี่ต้น แปดร้อยถึงเก้าร้อย
เสน่ห์จันทร์ขาวเนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้มันจะมีความ มันจะหอมถ้าหัวเขายิ่งหอม มันจะหอมเอกลักษณ์ของเขาอันนี้ดูค่ะบอนไซ
อันนี้ทำเองใช่ไหมคะโอ้ต้องมานั่งเหลา
นะคะ ลองดูโอ้จะเป็นปีแล้วมั้ง
โอ้มันมันแคระจริงๆเนาะมันไม่ไปไหนเลย
ค่ะ อยู่แค่นี้แหละ
มีความสุขจังเลยอ่ะอยู่กับต้นไม้เนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าพอมันโตปุ๊บมันก็เงินเงินเงินเห็นไหม <laughs> ใช่ไหม
ใช่คือมันได้เรื่อยค่ะ อย่างกับต้นเล็กๆอย่างกับต้นนางไหมนางไหมโทษนะคะ
เออ
นางไหมต้นเล็กๆขนาดนี้ที่พี่เขาจะผ่าอันนี้อันนี้จะตรงอันนี้เนี่ย อันนี้ก็ตกไปต้นละสี่ร้อยนะคะนี่จองแล้วจองแล้วตัวนี้เขาก็จองแล้วเนี่ยต้นนี้เจ็ดร้อยนางไหม
อันนี้คือนางไหม
ใช่ค่ะตอนนี้เขาจองแล้ว
ใส่ใส่มะนาวที่
มีมะนาวใส่ที่โคนเลยค่ะ
ที่โคนหรือที่ใบ
ใส่ที่โคนเลยเขาจะเขาจะมีมีกรด ใส่กรดกับมะนาวมันจะกัดสีจะได้สวยก็เหมือนตัวนี้ค่ะตัวนี้จะเป็นปีกินนารี
อ๋อ
ตัวนี้ อันเมื่อก่อนนี้มันจะไม่ค่อยแดงนะเราพอใส่มะนาวไปมันจะแดงแรดเลย
โอ้ใส่ใส่ตลอดเลยไหม
ใส่ตลอดยังมีมะนาวต้องใส่ตลอด
บีบไหมบีบ
บีบค่ะบีบบีบบีบ
อันนี้อะไรคะช่วยบอกชื่ออันนี้
อันนี้อันนี้ปีกกินนารีค่ะ
อ่าอันนี้
อันนี้ฮกหลง
ไกเซอร์
ใช่ค่ะเจ้าคุณไกเซอร์อันนี้มันลังทอง
อันนี้ ทอง
อันนี้ออมออมทอง
ทอง
อันนี้ไออันนี้ก็ปีกกินนารีเหมือนกัน
อันนี้ก็ลิ้นมังกรเนาะ
ใช่ค่ะลิ้นมังกรป่า
อันฝั่งนี้มีอะไรแปลก
อันนี้ น้ำเปลือกใบบัว น้ำเปลือกใบบัว
ๆโอ้อันนี้ใบอะไรเนี่ยใหญ่ๆเนี่ย
อ๋ออันนี้ถุงเงินค่ะถุงเงิน
ถุงเงินโตขนาดนี้เหรอเห็นต้นต้นเล็ก
ถุงเงินถุงทอง ถุงเงินอันนี้จะเป็นไอ้แบล็กเมจิก
ๆอ๋อเป็นถุงใส่เงินได้เลยนะเนี่ย
ตัวนี้เป็นบอนดำแบล็กเมจิก
แบ็คเมจิก
อันนี้ปลูกสมข้าวทับอันนี้ก็ต้นใหญ่เหมือนกันค่ะข้าวหัว
อ๋อ
ไอ้ต้นเล็ก
โอ้
อันนี้เป็นพวกเจ้ากรุงเดนมาร์กจะต่างกันกับเจ้ากรุงไกเซอร์ อันนี้มีมีประวัตินะคะ
ทำไมมองไปก็คล้ายๆกันเนาะแต่ว่ามัน
ไม่คล้ายเลยค่ะลายเส้นเขาจะต่างกันนี่นี่เวลาแก่ไปก็จะเป็นแบบนี้ตัวนี้เขาจะเป็นจุดตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้
อืม อ๋ออันนี้ไกเซอร์
ใช่ค่ะอันนี้
อันนี้
อันนี้ไกเซอร์อันนี้เดนมาร์กเจ้ากรุงเดนมาร์ก
อันนี้เดนมาร์กอันนี้ไกเซอร์แล้วอันนี้อะคะ
อันนี้ก็เดนมาร์กเหมือนกัน
เดนมาร์กเนาะโอ้นี่มองมันก็ลายเหมือน
ตัวนี้บอนกระดาษบอนที่กินได้ ขายขายไปเยอะแล้วค่ะ เป็นเป็นบอนอยู่เป็นบอนสีอยู่ข้างบนค่ะที่ที่เพาะที่ผ่าผ่าผ่าลูกใหม่อะค่ะหัวหน้าเอาขึ้นมา
เป็นบอล